อัสสลามุอะลัยกุมนะครับเพื่อนๆเรามาดูในส่วนคำถามนี้นะครับเพื่อนๆคำว่าداء كرون أو Crohn's في الأمعاء เราจะแปลยังไงดีนะครับเพื่อนๆคำถามนี้ก็คือเป็นตัวโรคเลยนะครับเราสามารถที่จะแปลว่าคนไข้เป็น Crohn disease นะครับในส่วนของโรคตัวนี้เป็นลักษณะยังไงก็จะเกิดปัญหาที่ทางเดินอาหารนะครับแม้จะเป็นทางเดินอาหารหลอดอาหารกระเพาะลำไส้นะครับอาจจะเกิดการอักเสบมากๆแล้วก็ทำให้ลำไส้ทะลุได้ในส่วนนี้คนไข้ก็ต้องรีบทำการรักษาและในส่วนของล่ามก็สามารถที่จะแปลได้เลยคนไข้เป็น Crohn disease นะครับในกรณีเกิดว่าคุณหมอเขาแจ้งล่ามว่าคนไข้เป็น Crohn disease เราก็สามารถที่จะแปลให้คนไข้รับทราบว่าمريض في التهاب بالقولون أو معدة أو بالجهاز الهضمي بالمريء หรือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ได้เราก็แจ้งเขาอย่างเช่นที่ลำไส้مريض في التهاب بالقولون فدكتور يشخص يكون هذا شيء بيكون اسم المرض Crohn disease ก็น่าจะโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับمشكورين.